สวัสดีครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับกับหนึ่งวิดีโอพระเครื่องนะครับวันนี้ขอ นำเสนอเป็นพระเหรียญนะครับพระเหรียญเมืองกาญจน์นะครับ เหรียญที่เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนาๆได้เห็นนะครับก็จะเป็นเหรียญขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับพระมงคลสิทธิคุณนะครับแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมรุ่นนี้ชื่อเหรียญนะครับชื่อเหรียญเป็น ชื่อว่าชื่อรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเป็น นะครับเหรียญ หลวงพ่อลำไยนั่งเสือนะครับ เสือด้านล่างนะจะออกเป็นแนวเสือกระโดดนะครับเสือกระโดด ทรงคล้ายๆกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเสือกระโดดนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อลำไยนะครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ อยู่บนหลังเสือนะครับผมด้านล่างเขียนว่าสิบแปดมีนา นะครับสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ก็ อายุเหรียญนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสามปีนะครับยี่สิบสามปีก็ กำลังสวยนะครับอายุพระไม่ถือว่าน้อยจนเกินไป นะครับผมยี่สิบสามปี นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟ นะครับเหรียญค่อนข้างคมสวยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับผม ปุ๊บมาดูด้านหลังกัน นะครับ บึ้งนะครับแน่นอนแหละจะเขียนว่าชื่อรุ่นนะครับรุ่นพิเศษ นะครับข้อความด้านล่างจะเขียนว่าที่ระลึกนะครับทำบุญอายุครบ เจ็ดสิบห้าปีพระมงคลสิทธิคุณนะครับลำใหญ่แห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับผม ดูครับความสวยงามคมกริบนะครับคมกริบ คมกริบทั้งเหรียญนะครับ เป็นศิลปะที่สวยงามนะครับเป็นเหรียญที่คมชัดนะครับ สวยงามนะครับดูครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหานะครับขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับที่ได้เริ่มเก็บกันหรือเช่าบูชากับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมก็ ติดต่อนะครับสั่งให้ผม หาให้ดูให้นะครับได้เลยนะครับยินดีในทุกๆรุ่นในทุกๆเหรียญใน ทุกๆวัตถุมงคลนะครับที่ จะสร้างนะครับและปลุกเสกโดยองค์หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ เป็นวัดที่ อยู่ ในละแวกบ้านผมเลยนะครับผมแล้วก็องค์หลวงพ่อลำไยท่านก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆนะครับดังที่ผมเคยทำคลิปไปได้นำเสนอไปในหลายๆคลิปนะครับถึงเรื่องคุณงามความดีนะครับต่อสาธารณะ นะครับ ทำสาธารณประโยชน์มากมายนะครับให้กับชาวเมืองกาญจน์ให้กับชาวลาดหญ้าท่าเสานะครับซึ่ง ลาดหญ้าท่าเสานี้จะรู้ เรื่องนะครับพุทธคุณนะครับจะรู้เรื่อง บุญบารมีขององค์หลวงพ่อลำไยเป็นอย่างดีนะครับเป็นอย่างดีต้องบอกไว้เลยว่าเป็นอย่างดีนะครับท่านมีเมตตาสูงมากนะครับ ในเรื่อง พระเครื่องนะครับ ต่างๆที่ท่านปลุกเสก ก็มี พุทธคุณนะครับที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับชาวบ้านได้ประสบพบเจอกับ ตัวเองนะครับกับลูกๆหลานๆนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับในละแวกบ้านลาดหญ้าบ้านท่าเสานะครับหรือละแวกวัดทุ่งลาดหญ้าเนี่ย ผมใช้คำว่าค่อนข้าง จะ เก็บนะครับเก็บเก็บพระขององค์หลวงพ่อลำไยไว้ในทุกๆรุ่นนะครับ เก็บไว้ให้เป็น เสมือนกึ่งเสมือนมรดกให้กับลูกๆหลานๆถัดไปนะครับ บางคนเก็บไว้เหรียญละ เหรียญละสอง อ่ารุ่นละสองเหรียญบ้างนะครับรุ่นละสี่เหรียญบ้างส่วนใหญ่ที่เก็บลักษณะนี้คือเก็บให้เป็นคู่ไว้กับ ลูกของเขาสมมติบ้านหนึ่งมีลูกสองคนอย่างเงี้ยครับ อ่าลูกศิษย์ลูกหาครับชาวบ้านท่านก็จะเก็บไว้ให้ลูกถ้าบ้านไหนมีลูกสี่คนอย่างเงี้ยก็จะเก็บเหรียญแต่ละรุ่นไว้เป็นชุดสี่ชุดสี่นะครับจากที่ผมเคยสอบถามนะจากที่ผมเคยสอบถามนะครับอาจจะไม่ได้เป็น แบบนี้ทุกๆบ้านทุกๆหลังคาเรือนก็ได้นะครับแต่ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่คน เก่าๆนะครับคนเก่าๆคนพ่อแม่ที่มีอายุจะเก็บลักษณะนี้นะครับไว้เป็นให้ลูก ให้หลานนะครับสิ่งหนึ่งที่ ผมเคย พูดคุยหรือสนทนากับคนที่มี เหรียญหรือว่าพระเครื่องขององค์หลวงพ่อลำไย นะครับใน ตำบลลาดหญ้านะครับ เขาบอกว่า เขาไม่ต้องระแวง นะครับว่า อย่างแรกนะว่าเหรียญที่ ว่าเหรียญหลวงพ่อลำไยที่เขามีเนี่ย ปลอม อ่าโอเค เขาจะรู้เลยว่ามั่นใจว่าไม่ปลอม มั่นใจว่าเหรียญเป็นเหรียญแท้เป็นเหรียญที่ ท่านหลวงพ่อลำไยท่านปลุกเสกท่านตอนหลวงพ่อลำไยท่านมีชีวิตอยู่นะครับคนพื้นที่พูดลักษณะนี้ แล้วก็ สิ่งที่เขาประสบพบเจอเลยคือ พุทธคุณเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ เรื่อง โชคลาภบ้างนะครับเรื่อง จากกับร้ายกลายเป็นดีจากหนักกลายเป็นเบาทุเลาลง นะครับชาวบ้านเองท่าน เขา เขาพบเจอประสบพบเจอนะครับแล้วเขาค่อนข้างนับถือมากๆนะครับ นี่แหละครับเป็นเหตุผล ในในในหลายๆเหตุผลที่ ชาวบ้านลาดหญ้าชาวบ้านท่าเสานะครับ เก็บองค์หลวงพ่อลำไยไว้ใช้เองแล้วก็เก็บให้เป็น มรดกลูกหลานนะครับโอเคครับพระอาจจะ พระหลวงพ่อลำไยอาจจะไม่ได้เป็น หลักแสนหลักล้าน แต่วันใดวันหนึ่งใครจะไปรู้นะครับชาวบ้านเองไม่ได้เก็บเพราะว่าหวังจะเอาไป ปล่อยบูชาให้ได้ เงินเป็นแสนเป็นล้าน แต่เขาเอาเก็บ นะครับเอาไว้ใช้ไว้บูชา ให้นำมาซึ่งความสุขความเจริญภายในครอบครัว เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ ผมทำพระคลิปพระเครื่องแต่ละคลิปนะครับ นอกจากการซื้อขายบูชาเช่าแล้ว นะครับผมอยากให้ คนที่เช่าไปหรือคนที่พูดคุยกับผมคนที่กดติดตามผม พูดถึงเรื่องนี้ครับเรื่องพุทธคุณนะครับเรื่องการใช้ เรื่องการบูชาเรื่องการ เคารพเรื่องเจตนาดีๆที่มีต่อพระเครื่องต่างๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่าใครจะเช่าไปแล้วเอาไป ปล่อยต่อไปปล่อยบูชาต่อนะครับซึ่งอันนั้นก็ เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นการประกอบอาชีพทำมาหากินอันนั้นก็ สุจริตอยู่ก็ ไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ผม หวังไว้นะครับแล้วก็ คิดอยู่เสมอก็คือ คนที่เล่นหาพระเครื่องนะครับ จากการศรัทธาจริงๆนะครับผมจาก สิ่งที่ชอบศรัทธาในองค์พระเกจิศรัทธาในเหรียญนั้นชอบในพุทธศิลป์ชอบในการจัดสร้างลักษณะของเหรียญลักษณะขององค์พระ ชอบในประวัติชอบใน ลายเส้นชอบใน ยันครูต่างๆนะครับ นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ คอพระอย่างอย่างผมเนี่ยคอพระบ้านนอกเด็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 กคอพระบ้านนอกอย่างผมอะที่ ชอบพระเครื่องนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นเซียนพระนะผมบอกก่อนว่าผมไม่ ไม่ ไม่เคยยกยอปอปั้นแล้วก็ไม่เคยที่จะคิดว่าตัวเองเป็นเซียนหรืออะไรเลยผมชอบพระ ในสิ่ง ในเหรียญใน องค์พระ ที่ผมชอบผมศรัทธา ผมก็จะเก็บเหรียญนั้นๆนะครับ ศึกษาประวัติการจัดสร้างนะครับจำนวนการสร้างเนื้อเหรียญนะครับแล้วก็ พระเกจิที่สร้างประวัติท่านเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะศึกษาในลักษณะนี้นะครับ ส่วนคำว่าราคาเขาเล่นหากันเท่าไหร่อันนี้ผมน่าจะเป็นเรื่องรองนะครับผมสำหรับผมนะ นะครับถ้าผมจะเล่นพระแบบว่าให้เปี้ยงป้างผมคงจะเก็บเงินเป็นก้อนๆแล้วไปจับ พระที่แบบหลักหมื่นนะครับ ลงทุนหลักหมื่นอาจจะได้กำไรหลักหลายๆพันหรือหลักหมื่นอีกเท่าตัวนะครับถ้าถ้าผมคิดอย่างนั้นนะครับ ถูกต้องไหมครับอันนี้ผมผมยกตัวอย่างนะเพียงแต่ว่าผมอยากทำคลิปเนี่ย คลิปที่ผมชอบพระเครื่องที่ผมชอบ เพื่อมีเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับชมคลิปของผมแล้วชอบเหมือนเหมือนกัน นะครับชอบเหมือนเหมือนกันมีพระเครื่องในลักษณะเดียวกันนะครับก็จะได้มาพูดคุยกันนะครับได้มาสนทนากัน นะครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆผมว่าเหรียญเนี้ยสวยนะครับเหรียญนั่งเสือเนี่ย ขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับ เต็มองค์เลยสวยนะครับสวยนะครับผมพยายามจะให้ดู ในหลายๆมุมสวยเป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่เทอะทะสวยนะครับ อักขระยันต์สวยงามมากรูปเสือสวยงามมากนะครับไร้ตำหนิจริงๆโอเคครับเพื่อนๆหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงพ่อลำไย นะครับท่านไหนคนไหนสนใจนะครับติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดิม ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับแอดไลน์แอดได้เบอร์นี้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับพระราคายังไม่แพงมากนะครับ รีบหารีบสะสมกันนะครับผมนะครับราคา ก็จับต้องได้นะครับไม่เวอร์วังนะครับหลายๆท่านมาเช่าหาพระเครื่องกับผมทอมเมืองกาญจน์จะรู้เลยว่าราคาไม่สูงเลย นะครับมีหลายๆท่านด้วยบอกด้วยซ้ำนะครับพระเครื่องโอ้โหผมไปเช่าตามเพจราคา แพงกว่าคุณทอมเมืองกาญจน์เกือบเท่าตัวเลยนะครับก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เช่าพระเอารวยนะครับผมก็มีงานประจำของผมทำนะครับผมเช่าพระตามความชอบนะครับ อยากให้เพื่อนๆเองได้มีพระเครื่องนะครับไว้ในครอบครองศรัทธานะครับ จะได้ส่งเสริมนะครับจะได้ส่งเสริมให้ชีวิต ในหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นตามลำดับเนาะดีขึ้นตามลำดับนะครับค่อยๆดีขึ้น นะชีวิตจะได้เป็นสุขค่อยๆมีสุขจะได้ มีรอยยิ้มทุกวันนะครับผม โอเคคลิปนี้เดี๋ยวผมจาก ไปกับผลงานเหรียญของ หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับรุ่นพิเศษนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม